วันนี้ฝนตกครับโอ้รถเยอะเหมือนกัน เบรกได้แล้วใส่ล้อแล้วครับ ได้รับล้อแล้ว ไปขัด ซูบิชิหกหกสองศูนย์ครับ โอ้ มันมีโตโยต้าจอด เลิกงานแล้วตอนเย็นฝนตก ตกฝนตก ไอ้โดนน้ำดิสเบรกดังเบรกหน้าดังขัดหน่อย ขันเข้านิดนึงบล็อกยิงเลยมิซูยิงได้ถ้านิสสันไม่ได้ เอาหมุนเข้าอีกหน่อยหนึ่งกันพลาด เออพอแค่นั้นแหละ หมุนล้อดูดิ หมุนล้อดู เฮ้ เดี๋ยวไปเอาลูกบล็อกมากระแทกหน่อย พอละ เอาบล็อก ยิงเหรอยิงเหรอเออขัดไปสองข้างเลย เอาไปใช้อยู่ไหนวะ เดี๋ยวล้อมาทางนี้หน่อย แล้วก็ถอดถอดยกแบบเมื่อกี้เลยยกออกมาข้างนอกเลยเหมือนกันมันขัดยาก พอพอพอ
ជ្រេះលើទៅទៅ
เลิงบาดธรรมดา
ជ្រេះលើ
ถอดออกแล้วยกแบบเมื่อกี้ ตัดหา
ខាងបើលោកនេះផាប់នេះរាខាប្លា
ดิ้งเนี่ยสมัยราคามันไฟสมัยรถราคาจอมอดลิง
នោះដល់ប្រាំ សែន
ล ลมาเนี่ยสมัยตู้เบอรถ
នេះមិនដល់សែន
ดิ้งเนี่ยมันมือราคาอยู่เลยจำมัน
គេកូនកំមុំគីឡូអូយអូយគីឡានេះ
โอ้เอาประเมินพอเฮ้ย
បានថាអូយប្រាំម៉ឺនគេថា តែងពី
บาท เอ้ไอ้ปีมันอยู่ ไม่เอาหรอก
ไม่เอา
อ่า
เอาดาวดาวไอ้เวีย
<laughs>
เขาเอาประเมินโพ
เออเอามีเงินอยู่แค่นี้
นั่นแหละเขามีมีเงินเดือนจะเอาอะไรมากมาย
ผ่อนให้ด้วยนะไม่ได้ไปให้เงินสดนะผ่อนให้ เดี๋ยวผ่อนให้บอกเขา
นี่ตอนดาวดาวเขาให้แต่เราส่งงวดเองอันนี้งวดเป็น
เดี๋ยวคันนี้นะเดี๋ยวผ่อนให้โยสเนคีสไลด์ของ
เขาอยากได้ไหม
โยจะ ว่าโยจะบีเลียหมด น่าออกล้อรถอ่ะใช้มือสองอย่างเงี้ยสวยๆอยู่
นี่กินมันนุ่งเนาะ
เฮ้ยสองแสนกว่าบาทมือสองอย่างเงี้ยสวยๆนะ
กิมชอบหนูกิม ชอบนุ่ง
อย่านี่สเน็กนี่นี่สเน็ก หลังนี่
นี่นี่นี่
ฉีดตรงนั้นอ่ะ ฉีดตรงนั้นด้วยนี่ด้วย
ตีไปได้กี่ ท่านวิศวะ
อ๋อฉีดหมด
ยังมันทำไม
ฉีดบอลสไลด์บอลมีของไหมเนี่ยบอลเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงไว้ไหม
เรา
เนี่ยไอตัวปุ่มเมื่อกี้น่ะฉีดฉีดข้างในเลยไม่ต้องถอดเออฉีดฉีดข้างในให้เข้าในรูเอองั้นพอพอละ
เอาจับเงินโพ
พอแล้ว เอาไอ้ อันนั้นไม่ต้องไม่ต้องถอดเอากระดาษทรายขัดไป
เป็นเป็นของดาวอะไรรู้กับเซนกว่าบาท
ครับธรรมดาแหละต้องซื้อหรอก เดี๋ยวลองเครื่องคันนี้ครับว่าจะได้ไหม แปดสามศูนย์สี่ ยังจะทิ้งไว้ ประมาณสิบนาทีแล้วครับ คือไม่ต้องแยกน้ำมันว่าจะได้ไหมว่าน้ำมันจะได้ไหมเดี๋ยวดูน้ำมันก่อน แต่พาน timing โอเคแล้วครับไม่มีปัญหา หมุนดูสองรอบแล้วจะลง ล็อกอันนี้ล็อกสิบสี่ล็อกแล้วครับเมื่อกี้บอกแล้วนะเออ ต้องให้มันตึงอย่างนี้นะขนาดนี้นะต้องให้มันตึงถ้ามันย่อนแสดงว่าตัวนี้ขยับถ้ามันย่อนคลายน็อตตัวนี้ออก คลายน็อตตัวนี้ออกแล้วใช้อะไรงัดตรงนี้ให้ให้มันตึงไงครับใช้พาน พานเอาลิ้นนะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูเดี๋ยวเผาหัวก่อนสองครั้งนะ เปิดสวิตช์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดปิด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไอ้คันนี้เป็นหัวเผาเทียมอ่ะเลยต้องเผาหลายรอบนะครับถ้าหัวเผาแท้รอบเดียว สามสี่ห้านี่เผาสามครั้งนะเดี๋ยวสตาร์ทดูติดไหม สตาร์ท เออแสดงว่านี่ใช้ได้แล้วครับไม่ต้องแยกไม่ต้องแยกแล้วเดี๋ยวผ่าน ตัวนี้ผ่านครับโอ้โหฟลุก ปกติต้องมานั่งแยกน้ำมันเนี่ยตัวนี้นะแยกตลอด แสดงว่าตัวนี้ไม่ดีไม่เก็บน้ำมันตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่วันหลังเปลี่ยนตัวนี้นะ ไม่ใช้ไม่ได้ เปลี่ยนสายพานมา เนี่ยเปลี่ยนสายพานเนี่ยครับ ตายแล้วครับ ถ้าเรามือใหม่ไม่แน่ใจให้เราถอดฝาครอบวาล์วออกมาดูจังหวะวาล์วใหม่ถ้ากลัวไม่ตรงนะถอดฝาครอบวาล์วนี่ออกมาเลยครับถอดยากเออถอดง่ายถอดไม่ยากหรอกน็อตไม่กี่ตัวเนี่ย เนี่ยถอดฝาครอบวาล์วเบอร์สิบออกมาเลย เสียงดังเหมือนลงล่างนะ อันนี้ล็อกแน่นแล้วนะแน่นแล้วนี่แน่นแล้ว สองตัว โอเคครับแล้วตีกากบาท ดับเครื่องเดี๋ยวทิ้งไว้สักสิบนาทีแล้วมาสตาร์ทดูใหม่สักสองชั่วโมงอะว่ามันเป็นไหม อีกสองชั่วโมงแล้วมาทำดูใหม่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกากบาทเข้ากลางก่อน ที่รถพอใจทำไมเนี่ยรถมือสองล้อๆหรอกไป
มือสองล้อ
อาด
น่ะพวกที่ดูอ่ะกระบะล้อล้อ
โอ้ปีแสนเจียงใบแสนล้อๆแล้ว
ล้อล้อ
บาทรถสมัยพอใจทำไมเนี่ยพอแล้วกายใส่ปะ
นี่ที่ชอบไป
ขัดแต่ข้างในก่อนอ่ะนี่ขัดทีหลังเออใส่เข้าไปก่อนแล้วขัดใส่จาบีแล้ววะ ไปเอามาอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ เอออยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวบิดเรโปรโปรโปรดิเร
บัดเดี๋ยวอนุเริ่มมันดิ
โอ้
จาบีมในเนี่ย
ยอดตี
บัดบัดอนุได้ลังจะได้
ยอดตี
บัดอันนี้ห้ามใช้ครับจาบีเพลาเพลาต้องเอาของเพลาขับได้อยู่ จริงเขามีน้ำยาอยู่แต่ตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ไม่ไม่เป็นไร
มี
ต้องใช้ของเพลาขับได้อยู่เพราะมันไม่ขึ้นสนิมครับ ไม่นั้นทาทาน็อตเลยตัวข้างล่างเมื่อกี้น่ะไม่ทาน็อตเออเนี่ย พอใส่ไปแค่นั้นพอแล้ว เออตัวล่างทาน็อตเลยพอแล้วแค่นั้นแหละใส่เข้าไป ใส่ตัวบนเข้าไปก่อนเนี่ย อืมใส่ตัวบนไป ภาพไม่ชัดครับแสงย้อนย้อนแสง ชัดละ ยกซ้ายยกขวากดดิสเบรกไว้หน่อยเออเข้าแล้วดันเข้าไปแม่นแล้วใส่ตัวล่างไว้ล็อกให้แน่นเลยเดี๋ยวลืม แล้วจะขัดตัวนี้เพิ่มขัดเออหมุนดูว่ามันชนมีเสียงดังไหม
อีนะเมียนปีแสนเจียงรอรอ
ทีนี้ไม่ชนหรอกโอเคได้แล้ว
นัด
ปัด
เราเสร็จเยอะ
อีก็ไปเฮ้ยน้าก็เมียส่งไงเนาะ
รถเต้น
ปัดแย่รถเขาประมูลฮึมฮึมฮึมอยู่เดินไปเอาเลยครับกรุงเทพอ่ะ
โอ้
เขาประมูลเป็นพันคันนู่นเหรอสามแสนคันน่ะรถอ่ะเขายึดไปน่ะ เขาประมูลทุกวันอยู่ล็อกอันนี้ก็ได้อย่าเพิ่งขันนี่ล็อกอันเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวลืมเออ อย่าเพิ่งไปขัดล็อกอันนี้ให้เสร็จให้มันเสร็จงานก่อนแล้วค่อยทำอย่างอื่นต่อ
โอ้รถประมูล
ป้ารถอย่างงี้เขาประมูลฮึมฮึมเบอร์ทางโทรศัพท์ก็เคยไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกในโทรศัพท์ก็มี
โอ้
ครับ
เราตามเฟซ
พิมพ์ บาทก็พิมพ์ว่าประมูลรถอ่ะเดี๋ยวขึ้นปุ๊บเต็มเลย
เพราะว่าจำอาชีพตู้พวกอายุสูง
เยอะแยะ
ไฮแลนเดอร์
บาทเยอะแยะไปเหย
อ่าอารุ่นอารุ่นซูเปอร์แพลตินัมอ่ะ
บาทเยอะแยะเต็ม มีตั้งมีตั้งแต่สองแสนห้าถึงสี่แสนห้าลุงจะเอากี่คันเต็มเลย
เพราะอ่ะเคลื่อน โอ้ขอให้มีเงินซื้อนั่นแหละ
ครับไม่มีเงินเขาก็จัดไฟแนนซ์ให้อยู่
จัดการเรียนให้อยู่
ครับเต็มเลยลุงคอยรับตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเขาเอามาลงตรงนี้ให้
นั่นแหละ
ไม่ต้องไปหรอกยืนคอยตรงเนี้ยเดี๋ยวเขามาลงหน้าบ้านให้เลยรถเนี่ยอย่างเงี้ยเต็มเลยเนี่ย
นั่นแหละ
ครับ เอาขัดไป
ลงงานบ้านนี้ค่าคนส่งเยอะอีก
ค่าขนส่งห้าพันบาทครับ
ค่าขนส่งอีก
ไม่ค่ารถยกมาห้าพันครับเขาส่งให้
นั่นแหละค่ารถสไลด์เขา
รถสไลด์ห้าพันครับถ้าเกียร์เราขึ้นไปดูที่นู่นเลย
ถ้าไปดูก็ได้เลือกเลย
ครับ โอ้มีเป็นมีเป็นพันคันลุงจะเอาคันไหน
นั่นแถวกรุงเทพเยอะเนาะ
ครับสุรินทร์ก็มีเต็มเลยรถอะเลือกเอาสวยๆแยะครับ
สุรินทร์มีแต่รถเต็มเลย
มันไม่เกี่ยวหรอกดูสภาพรถครับ ครับ เดี๋ยวสตาร์ทดูอีกรอบหนึ่งว่ามีปัญหาไหมเดี๋ยวเผาหัวสองรอบครับคันนี้ เดี๋ยวเผาหัวสองรอบนะ ไปดูมันเป็นอะไรไหมเผาหัวสองรอบ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเอ้าหกดับเร็วแต่ว่า หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกโอ้โหก็ตั้งหกวิครับจริงต้องแปดวิอ่ะ แล้วเผาหัวสามรอบทิ้งไว้ประมาณห้านาทีแล้วสตาร์ทดู ติดไหม ติดครับแสดงว่าใช้ได้แล้ว กรองโซล่าได้ผลครับ โอ้โห เป็นโจรครับกรองโซล่าผมได้ผลแล้วเรียบร้อย <laughs> ต่อตรงแม่งเลย เออ จริงต้องถอดเปลี่ยนอ่ะขี้เกียจครับเอาแค่นี้แหละ ได้แล้วครับ